อนุญาตกราบเรียนทุกท่านนะครับ ยืนตรงแล้วทำความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อยู่ในความสงบนะครับ 24 ตุลา หนาวเหน็บทรวง หยาดเพชรร่วง ร่ำไห้ หาเศร้าหมอง ดุจฟ้าผ่ากลางใจ น้ำตานอง ไฟสุมกอง แผดเผาในดวงมา ธ สถิตในใจตราบนิรันดร์ ให้โศกสันต์โศกาสั่นสะท้าน เสด็จสู่สูนสวรรค์สิ้นวันวาน ก้มกราบกรานถวายความอาลัย
24 ตุลา ดังฟ้า ทบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จแม่ผองพระสงฆ์ชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้ม แสนอาลัย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้า เนาสวรรค์ โทมนาจาบัน คร่ำครวญไห้ น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระมาตา บัดนี้พระกาลีลาหลวงเสด็จด่วนนิจนิรันดร์ สู่สวรรคาลัยไปบ่คืนไว้คง ผู้จะลงโลกลาคือจังแสงจันทรา แงนเงาได้สาดส่อง แสงสว่างกระจ่างแจ้ง ให้ใจข้าบ่ลาถอย พวงพระสงฆ์ใหญ่น้อยได้ยินข่าวมาแสนอุก โทมนัสแสนทุกข์ให้โศกาอาลัยล้น คือดังหงโพโคนเขาสุเมรุไว้สัน ให้โศกาจาบันวันระทมตมเศร้าพระแม่เจ้าบ่เต้าคืน พระสงฆ์ไทยให้สะอื้นน้ำตาหลั่งรินไหล ลมพระพายผ่านพัดสมินคิงน้ำตอง ท้องฟ้ามองมนเศร้าเดือนและดาวกะเงาม่วง คือเห็นความพระแม่ต่างเจ้าก้าวจี ถึงว่าละคราวนี้พระสงฆ์ไทยสิร้องว่า ละทรงเสด็จพระมาตา ชนนีพันปีหลวงพระแม่เจ้า สิริกิติ์พระแม่เจ้า เกือนเนาฟ้า สู่วิมาน สู่สวรรคาลัยเด้อ โอ้ย โอ้ โอ้ย
ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพุทธเจ้า คณะกรรมการบริษัท คณะผู้บริหาร และพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัด มหาชน และแบรนด์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง M150 กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี ครีมไบโอทรีทเมนต์ ครีมบำรุงเส้นผม พร้อมด้วยหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านตามอัธยาศัยนะครับ ตอนนี้ขอท่านเป็นจะมีความสุขไปกับพวกเราสาวน้อยเพชรแพง ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป ทีมงานกำนันแกละเอนเตอร์เทนเมนต์ ป๋าแว่น พร้อมด้วยเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยปังทั่วโลก ครีมไบโอทรีทเมนต์ ครีมบำรุงเส้นผม ที่มียอดขายสูงสุดถึง 200 ล้านซอง ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อภาค 2 สาธุเด้อ ศิลปินลูกเต้า ศิษย์นำพ่อปอนำครู บ่เคยได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นได้ประทานเอาความรู้ให้ ลูกนี่ขอยกไว้เทิงเกล้าเทิงหัว บ่เคยหลงลืมตัว ผิดคองผิดฮีต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทิงอ้อผู้ค่าย ให้มาโผดมาผาย ยามลำยามร้อง ให้ผู้ชมคอยจ้อง เบิ่งด้วยความเมตตา ลูกขอบูชา ว่าสาธุ สาธุ สาธุ